上の生の意についに回答善悪も最善も知らないなら光沢の前に生存競争労働して感じ取った視線躊躇なんて恐怖なんて不肉。
สวัสดีทุกท่านนะครับนี่รายการเลโอฮาชนะครับผมวันนี้ผมเลโอ วันนี้ผมมาเล่น Minecraft Server MyPixel กูยังไม่คล่องเลยอันนี้เป็นการอัดรอบที่4แล้วเฟลมาตลอดเลย บางทีทำหัวร้อนไปนะ อันนี้ผมใช้โปรแกรมอัดใหม่นะ บอกไม่รู้กี่รอบแล้ว นะ กูว่า แค่เริ่มมาเป็นอย่างนี้ กูไปก็ได้ อุ้ยจีโช จิบหาย มีตัวตามหลังว่ามีดาบด้วย ไปทางนี้ดีกว่า มันจะเอาอะ จะเอากูให้ได้เลย กูลง กูลากคนมา อุ้ยชิบหาย อุ้ยชิบหาย อุ้ยค้าง อย่ามายุ่งกับกู อุ้ยชิบหาย นี่มันรอบที่4แล้วนะ แต่ว่ามาใหม่ เริ่มหัวร้อนละ ไม่ไหว แม่ง ไม่ชนะเลย คืออะไร อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย คืออะไร คืออะไรวะ อะไรวะ ไอ้ อ้าว มีคนเกินด้วยเย็ดโด แล้วใครโดนสอนเนี่ย นุ๊บ เปล่า ไม่ได้ว่าใคร มันพิมพ์กัน นั่นนะ ไปตรงกลางดีไหม ควรหันออกเกือบหมด ส่วนใหญ่หันเข้าก็หันออกก็ได้ คุณบอกเอาของดาบหน้า โอ้ออกมาทางนี้ดีกว่ามา เดี๋ยวมีคนว่าอีกไม่ค่อยพูดเลย ต้องพูดชัดๆชัดถ้อยชัดคำ ไว้นี่ดีกว่า อุ้ย อุ้ยแหลก โอ้ มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น หนีดีกว่า เกิดการฆาตกรรมนี้ต้องหนี เฮ้ย เสียงอาจจะไม่มีอารมณ์อัดนะ คือแบบ มันเฟลมา สี่รอบ เดี๋ยวจะทำเป็นแบบขำๆ นั่นแหละ ถ้าคลิปมันแหลกก็ประการใดขออภัย เป็นโปรแกรมอัดใหม่นะผมตั้งค่าไม่เป็น ถึงแม้จะศึกษามาแล้วก็เถอะ กูก็ตั้งไม่เป็นอยู่ดี โอ้ได้ละ ไม่มีคน เยี่ยม เปลี่ยนใช้สายขวานดีไหม โอ้ กินเนื้อกันเนี่ย ให้ความสำคัญกับอาหารและแคลอรี่ที่สูงมาก ไม่มีคน ใช้ไม่เป็น เอาหมวกมาแล้วกัน เฮ้ย ใช้ฟิชชิ่งรอดไม่เป็น เอามาสตันก็เหอะกูใช้ไม่เป็น โอเค เฮ้ย มีใครอยู่บ้างวะ ความรู้สึกว่าไม่มี สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ความรู้สึกว่ามีแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มโศกนาฏกรรม โอ้ย โศกนาฏกรรม ตะกี้กูอัพอะไรไปหรือเปล่า มันคืออะไร ช่างมันเถอะ เน็ต โอ้โห อยากอัพ <laughs> เน็ตบ้านมากเลย 3BB ช่วยบอกผมหน่อยว่า 10 เมกที่อัพเป็น 20 เมก คุณบอกผมว่า คุณต้องจ่ายค่านี่ก่อนนะ เพื่อนผมไม่ต้องจ่าย ได้เฉย เดี๋ยวทีบ เกิดอะไรขึ้น What the fuck เกิดอะไรขึ้นตรงไหน กูได้ยินเสียงใกล้มาก เฮ้ย เสียงมันอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ครับ ไปละ กูเห็นละ ไปละ อู้ เฮ้ย กระท่าทางน่าจะของดีเนาะ โอ้ ชิบหาย อุ้ย ค้าง ชิบหาย ปิดละ Glory to tree ชิบหายแล้วกูเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย แหลก อย่าแหลกตอนนี้ แย่ อ่ะ กูยอมแพ้ละ ไอ้กู go to heaven ละค่าคนหนึ่งกูว่า <laughs> สบายใจละ เนี่ย จะแหลกทำไมครับคุณพี่ โอ้ย ก็ <laughs> ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ ผมเล่นกับคือการใดก็ขออภัย โอ้ เหี้ย เดี๋ยวทำไมกูเล่นนอกรอบกูชนะวะ ช่างมันเถอะ นะ เดี๋ยวกูก็ตัดตอนนี้นะ นี่ ไป ครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผม ก็ เดินผ่านอีก บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ